พี่เตค่ะขอโทษนะคะ ขอถามเลยค่ะ กับคนนี้นี่พิเศษมากไหมคะ
พิเศษมากจริงครับ
ทางนี้หน่อยค่ะ พิเศษเนี่ยพิเศษยังไงเหรอคะ
เราสองคนสนิทกันมากจริงครับ
ขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะเดี๋ยวขอตัวน้องเตไปทำงานก่อนนะ
สวัสดีครับ ชื่อเตตะวันนะครับ ก็ตอนนี้เป็นนักแสดงครับผมเอ่อ <laughs> คนพิเศษก็มีครับช่วงนี้มีครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่างานหนักก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเลยครับ
เต้อีกสิบห้านาทีพร้อมถ่ายนะ
ครับผม อุ่นใจ แนะนำร้านอาหารให้หน่อยสิ โห น่ากินทุกร้านเลยอะ ไปด้วยกันป้าอุ่นใจ
ชื่อบีค่ะ เพิ่งเรียนจบค่ะ ตอนนี้ขายเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะ บางเดือนมันก็ได้นะคะ แต่บางเดือนมันก็ไม่ดี
อุ่นใจ เราแย่แล้วอะ เราขอเลื่อนจ่ายค่ามือถือไปก่อนได้ไหม ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆอะ ขอบคุณจริงๆนะ
ชื่อเคนครับ เป็นพนักงานเอกชนครับ
สั่งปินไม่ได้อ่ะ ดูให้พี่หน่อยดี
ดูเน็ตให้หน่อยดิ Wi-Fi มันขึ้นนะ แต่เน็ตมันไม่วิ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยเคน ได้เครื่องมาใหม่ ลงแอปลงโปรแกรมให้เฮียหน่อย
เขาไปหาอุ่นใจครับ ถามตั้งหลายเรื่องนะฮะเขาก็ตอบได้หมดเลย
อุ่นใจช่วยด้วยดิ ขอคู่มือ Samsung Galaxy Note เก้าหน่อยสิ เอาแบบดูที่สุดในสามโลกเลยอะ แล้วถ้า Wi-Fi ติดแต่เน็ตไม่วิ่งอะ Thank you หลาย รู้ทุกเรื่องเลยนะเนี่ย
ก็เดทกับคนพิเศษล่าสุดนะครับ ก็ให้อุ่นใจช่วยครับผมแนะนำร้านอาหารอะไรเงี้ยก็ง่ายสะดวกมากเลยครับแต่อยากพามาทานร้านนี้ตั้งนานละ
เต้ก็งานยุ่งไม่เห็นต้องเอาใจยากขนาดนี้เลย
โอ้ยากก็เตอยากมาเดทคนพิเศษของเตนี่ครับ ขอบคุณครับ
พอเราไม่กังวลน่ะ ต่อมครีเอทีฟก็กลับมาทำงานได้อีกครั้ง
เดี๋ยวใช้ได้แล้วนะครับ เฮียลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เครื่องปริ้นใช้ได้แล้วครับ
อ่ะ เจ๊ซื้อมาฝาก
ขอบคุณครับ ถ้าผมอยากจะส่งลูกชิ้นให้อุ่นใจเนี่ย จะส่งทางไหนได้บ้างครับ
อุ่นใจเป็น เอ ไอ ที่ทาง AIS พัฒนาเพื่อเข้ามาช่วยเหลือลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
รู้หรือเปล่าว่าอุ่นใจเป็น เอ ไอ รู้ครับผม ก็คุยกับอุ่นใจก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็น เอ ไอ เพราะเขาก็ตอบเราเหมือนคนปกติเลยครับ
คุยกับอุ่นใจก็คุยง่ายดีนะครับ อยากรู้อะไรก็แชทถามได้เลย
รู้สึกสบายใจเหมือนเราเดือดร้อนอะไรเขาก็พร้อมช่วยเหลือ มีที่พักพิงอีกหนึ่งแห่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ฝากอุ่นใจด้วยนะครับ คุยด้วยแล้วก็อุ่นใจแน่นอนครับ
AIS มุ่งพัฒนาทุกเทคโนโลยี เพื่อให้บริการด้วยใจไม่เปลี่ยนแปลง AIS สามหกศูนย์ ที่หนึ่งตัวจริง ครบทุกการดูแล